เรียกว่างามหน้างามแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือความชิบหายของวงการโดจินในไทยเลยครับ นี่คือข่าวแบบว่าใหญ่ใน 2-3 วันนี้นะ เนื่องจากว่างานล่าสุดนะครับ มันมีงานที่ชื่อว่า Comic Avenue 10 ที่จะมีรับเชิญแบบว่าคนเขียนโดจินนะครับ จากต่างประเทศเนี่ยมาร่วมงานแล้วก็แบบมีขายผลงานในไทยนะครับ คนนี้นะครับก็ได้มาที่งานนั้น แต่ที่มันดราม่าหนักนะครับ เพราะว่าพอเจ้าตัวกลับไปแล้วเนี่ย เขาดันไปเห็นว่ามีคนเนี่ยเอาผลงานของเขาเนี่ยที่เป็นโดจินนะครับ ระหว่างฟุโคดะกับเฟลนะครับ เอาไปขาย resale ซึ่งเขาเนี่ยบ่งบอกถึงความแบบไม่พอใจมากๆเลยนะครับ นี่มันคือเล่มนี้นะหนึ่งในนั้นมันคือเล่มนี้ด้วยนะ ซึ่งเขาก็ได้แชร์โพสต์นะครับ แล้วก็พูดบอกว่าแบบเฮ้ยอย่าทำแบบนี้กันเลย อย่าเอาผลงานของเขาเนี่ยไป resale ถ้าเกิดว่ายังมีแบบเรื่องเหตุการณ์แบบนี้อีกอย่างเงี้ยเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับประเทศไทยมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เยอะๆเข้าเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่กลับมาเหยียบที่ประเทศไทยอีก เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบทำไมงานของเขาต้องมาโดน resale ด้วย แล้วก็บอกเลยครับว่าดราม่าหนักมากนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับวงการโดจิน ซึ่งเจ้าตัวที่ได้โพสต์ขายอันนี้ไปนะครับ ล่าสุดก็น่าจะได้เหมือนแบบลบโพสต์แล้วขอโทษขอโพยไปแล้วนะครับ แล้วก็ทางเจ้าตัวคนวาดเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาจะจับดูเรื่องนี้อย่างเข้มงวดนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้งานของเขาเนี่ยมีการ resale แบบค้ากำไรเกินควรเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันมีอีกเขาเนี่ยจะไม่กลับมาเหยียบที่ประเทศไทยอีก บอกเลยว่าแบบโหแบบมันหนักมากนะครับ เรื่องนี้เพราะเจ้าของผลงานเนี่ยเจ้าตัวเขาไม่เห็นเองนะครับ แล้วก็ไม่พอใจอย่างมากด้วยนี่ก็คือแบบงามหน้างามไส้ของวงการโดจินมากๆในช่วงนี้นะครับทำอะไรก็อย่าหวังแต่ผลประโยชน์มากนะครับเขาอุตส่าห์มาไทยประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารในวงการ anime แล้วก็การ์ตูนอย่าลืมกดติดตามให้อนิเมะชาร์จด้วยครับ